สวัสดีทุกคนตอนเช้าวันที่ 30 เมษา 68 เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาคือเก่านะคะ แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะจ้า เอามาแม่ ไปกวดกูแท้ยังอยู่หันโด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  บรรยากาศมื้อนี้กะแดดแอมแซมคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งค่ะ พ่อใหญ่ลาวอันตกกล้ามื้อวานนี่จ้า พ่อบ้านตกกล้ามื้อวานนี่เป็นข้าวดอเนาะจ้าเนาะ ข้าวดอเหนียว ข้าวเหนียวดอจ้า ตาน้อยๆหนึ่ง สอบหนึ่งเลยจ้านี่ ที่ๆ แข็งๆ เนาะซั่นเพิ่นว่า รอลุ้นตอนเกิดสิเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตาน้อยๆ แข็งๆ ว่าซั่น คือสิบ่ตกง่ายดอกพี่น้อง เบิ่งฟ้าลาย เห็ดสิออกเด้ค่ะบัดนี้ เอาๆ แล้วบัดนี้ เห็ดยูคาก็สิออกตัวบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เตรียมตัวไปเก็บเห็ดอีกแล้วยายเพ็ญ <laughs> อันนี้ก็ว่าสิแหกมื้อนี้ละจ้านี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า ข้าวเจ้าใหญ่ สิเอามื้อนี้ มื้อดีเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้วันฟูจ้า ก็สิมีวันฟูวันจมเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 30 เมษา 68 เป็นวันฟูก็สิแหกไว้เนาะค่ะ พ่อบ้านลาวเอาไตโคโดมาสีดพี่น้อง ทางนี้เพิ่นโนนน้ำก็สิบ่ฮอดเนาะจ้าเนาะนี่ เบิ่งฝนตกมื้อก่อนพ่อแม่พี่น้อง คือดีคักแท้ สูบน้ำใส่กล้าพอดีฝนตกมาให้พี่น้อง ก็เลยบ่บกเลย อันนี้คือเป็นตาห่างคักแท้ พ่อใหญ่นี่คือตกกล้าห่างคักแท้ ที่แรกว่าสิเอาไว้เคิ่งตาพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเอามา เต็มตาคือเก่า เข้าสอบเดียว ว่าสิเฮ็ดสิทีๆ คือไฮ่นี่ว่าซั่น จั่งใดจั่งห่างแท้น้อ ก็มัดมนแล้วนะจ๊ะ กำลังมัดมนดีๆ ดีๆ นี่แหละค่ะ ถี่จัดเลยไฮ่นี่ ตานี่ถี่จัดเลย มุกตานี่ติคือเกิดจังซี่ มาย่องมาแย่งจังซี่พ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ก็ได้เพิ่งได้สองตานี่แล้วจ้ะ หมู่ว่านก็เป็นตาที่สามจ้ะนั่น บ่ทันได้เกิดอยู่ค่ะ จักสิเป็นจั่งใด จักสิเกิดดีคือหมู่บ่ อันน้ำก็บ่ทันได้หงไฮ่นาดอกจ้า สิพากันสูบดำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นทางน้ำไหลไหมพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ดำแต่หัวปี น้ำมาเร็วก็สิท่วมคือเก่า ปีกายท่วม โอ้ย เฮาบ่ได้เข้า ได้บ่ได้เต็มที่ไหมค่ะ เมย งามคักแท้ ถี่คักถี่แน่แท้ พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ ควายก็กินหญ้าป้องแลงป้องแลงอยู่พุ้นละจ้า บ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่น้อค่ะ มื้อวานนี่ มื้อวานบ้านโพบ่ตกเนาะจ้า ไคแหน่ปลอดภัยกายังวะ ถ้าแม่นฝนตกให้เหาะเบิดพ่อแม่พี่น้อง โชคดีคัก โชคดีฝนไม่ตก กล้าบ่เหาะเนาะค่ะเนาะ สู้เด้อค่ะเด้อ ชาวไฮ่ชาวนาเฮา พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เร็วคัก ปีหนึ่งได้ดำนาอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศ ชมกล้าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า